กุ้งแก้วนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ หมักด้วยล้างด้วยเกลือนะฮะ แล้วก็โซดาละ ตอนนี้มันถึงขั้นตอนที่ว่าจะแช่โซดาในช่องฟิตครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อความกรอบ เอาให้ท่วมไปเลย ครึ่งชั่วโมงนะครับ สำหรับกุ้งแก้วแช่น้ำปลาครึ่งกิโลสำหรับอัปป้าต้นนะครับ คืนนี้ครับ สามสิบนาทีผ่านไปนะครับ แล้วเราจะทำการหมัก น้ำปลานะครับ กุ้งแช่น้ำปลา อ่า โอเคนะครับ น้ำตาลปี๊บ กับน้ำปลาคนให้เข้ากันเรียบร้อยนะครับ ทำการหมัก ราดลงไปครับ ราดลงไป แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นอีก สิบห้า นาทีเนาะ หลังจากนั้นก็จัดจานทานได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อัปปาต้นอัปปาต้นนะครับนำเสนอ กุ้งแช่น้ำปลานั่นเองนะครับ ได้กุ้งแก้วมานะครับ ครึ่งกิโลนะครับ วันนี้อัปปาต้นทำเองครั้งแรก เริ่มตั้งแต่แกะเปลือกกุ้ง หมักตามขั้นตอนใน YouTube ทุกอย่าง อ่ะ มากินกันเลยแล้วกันนะครับ มากินกันเลย มากินกันเลย กุ้งแช่น้ำปลา <laughs> โอ้ย อยากได้วาซาบิแต่ว่าลืมซื้อมานะครับ อืม <laughs> อร่อยครับ อืม เอาละ มุมกล้องได้แล้ว โอเคเลย เริ่มหม่ำกันเลยไปแล้วผ่านไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ มาไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันเลยนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ กุ้งแช่น้ำปลาสูตรอาปาเอง อืม โอเคครับ เนื้อกรอบนิ่ม จริงๆ <laughs> กุ้งแก้วแช่น้ำปลานะครับ อยากได้วาซาบิแต่ว่าลืมซื้อเข้ามานั่นเอง อืม ถ้ามีวาซาบิคงจะสุดยอดเลย อือหือ กรอบ หวาน รายการหม่ำอาหารโชว์นี่มันต้องชัดไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอขากล้องมาก่อนนะครับ <laughs> ถ่ายทำกันแบบนี้ไปก่อน ขากล้องไม่มี อืม ว่าลืมอะไรลืมมะระ ยำมะระที่ลงไว้แล้วลืม นะครับ กุ้งขนาดนี้ ซื้อมาทำทานเองเราจะได้กินขนาดนี้นะครับ อืม อืม ให้ดีขึ้นมาหน่อย มองเห็นหน้าคนกิน ขอประทานโทษนะครับ อยู่ในการเรียนรู้และศึกษาอยู่นะครับ อยากเป็น เอ่อ ยูทูบเบอร์ที่กินโชว์ มีชื่อเสียงเหมือนกันกับเพื่อนๆนะครับ มีคนติดตามเยอะๆ แต่ก็เพิ่งเรียนรู้กันได้นะครับ เพิ่งทำได้เดือนเดียวครับ อื้อหือ เมนูนี้ขอแนะนำเลย สลัดแก้วอร่อยมาก ไม่ผิดหวังครับ อร่อยจริง อืม กรอบนิ่ม เส้นขนมจีน มาได้ไงชอบมาก ช่วงโควิดก็ต้องกินอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับ เหตุจากโควิดทำให้ต้นได้มีกิจกรรมทำ ต้นเลือกเข้าครัวครับ อยู่คนเดียวมันก็ มีกิจกรรมทำไม่เหงาครับ อืมอร่อยอ่ะ อืมอร่อยจริง กุ้งตัวตะเกีย <coughs> มันจะเป็นกุ้งที่ ป้าต้นใช้สูตรที่ว่า น้ำปลาผสมกับ น้ำตาลปี๊บ นะฮะ แล้วคนๆแล้วก็เอามาราดมาแช่กุ้ง แล้วกุ้งตัวตะเกียมันจะ ฉ่ำ มันจะอมน้ำปลาที่ว่า ใส่น้ำตาลปี๊บตะเกียอร่อยมาก ขนมจีนนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้กุ้งแช่น้ำปลานะฮะ แต่อัปป้าต้นอยากทานเองนะครับ ซึ่งมันก็เข้าได้กับทุกน้ำจริงๆนะ นี่นะฮะ อือ อร่อยจริงๆ น้ำที่ว่าราด แช่กุ้งอ่ะ กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ย อร่อยอ่ะ มันเข้ากันเนาะ เพราะว่า น้ำที่ว่าเราราดเนี่ยเอาไปแช่ปุ๊บ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีแช่ในตู้เย็นอีกครั้งก่อนที่จะมาจัดใส่จานนี้นะฮะ มันเข้าเนื้ออร่อยมาก เน้นผักครับ เนื้อแน่นมาก กรอบ กุ้งแก้วครึ่งกิโลนะครับ ขนมจีนกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อัปป้าต้นก็จัดได้นะครับ เฮ้ย กินกุ้งอัปป้าไม่อิ่มครับต้องใช้ขนมจีนเข้าไปด้วย อร่อย แซ่บ เป็นเมนูเบาๆนะครับ กินยังได้กับบ่อ้วนครับเมนูแบบนี้ แซ่บพร้อม กินได้เรื่อยๆ ทานผักได้มากๆด้วย อืม อืม ตัวนี้ อัปป้าเลือกเอง อืม อืม นิ่มไม่ดีครับพ่อแม่พี่น้อง กรอบ มักโซดา อืม เฮ็ดกินเองก็แซ่บอยู่ตัวนี้เนาะ สิไปเฮ็ดให้คุณเที่ยงทานอยู่เด้อเนี่ย เราสิได้กินผักหลายๆ เฮ็ดเองกับมือนี่ล่ะให้อีแม่เฮ็ดกินนำกัน พ่อแม่พี่น้องแซ่บอีหลีครับ อืม โอ้แซ่บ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 หลายครับ อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดมันแซ่บคักแซ่บแน่ โอ้ยอีพ่อเอ้ย พ่อแม่พี่น้องแซ่บหลายครับ กินแล้วก็แซ่บอีหลีเฮ็ดกินเองแซ่บครับ หมดครับ ราวๆสิบห้าตัว อร่อยจริงๆครับท่าน ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วยฝากกดติดตามอัปป้าต้นด้วยนะครับ กับเมนูก็จะพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ จริงๆแล้วถึงยังไงก็ชอบทานแบบนี้อยู่แล้วแหละ แต่วันนี้ก็อยากจะมา ทำเมนูอร่อยๆให้พี่น้องได้ทานแล้วก็กินข้าวแซ่บเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย